สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ ไปหลังช่อง zxbb หกหก นะ ใน อี พี นี้เราก็จะพูดถึง skill อีกเหมือนเดิม เป็น skill ในเซตที่หนึ่งของฝั่งต่างแดนแล้วฮะ นั่นก็คือ skill บุรุษไม่อาจเห็นนะครับผม ก็ฉายาเขาคือ skill เตะไข่แล้วกันนะ เป็น skill ที่ใช้ พี วี ได้ค่อนข้างดี ด้วยระยะการโจมตีที่มีทั้งไกลและก็ล็อกตัวที่รุนแรงนะ แถม ulti ยังเป็นท่าล็อกโจมตีแบบว่าตีแรงนะ มีท่าตัวเหลืองด้วย โอเค เป็นยังไงเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ skill นี้มาดูที่ skill กันก่อนนะฮะ skill ที่หนึ่งครับ ดอกไม้บานร่วงปลิวนะครับ ในนี้แปลมาคนละอย่างกัน ใน skill เนี่ย เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย มันจะแปลว่า ดอกไม้บานร่วงปลิวทั่วฟ้านะฮะ แต่อันนี้หน้ามันมันมันน่าจะฟอนต์ใส่ไม่พอตรงสือใส่ไม่พอ ก็เป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะฮะ โจมตีระยะ ไม่เกิน สิบห้า เมตร เป็นท่าโจมตีระยะไกลนะครับ ส่งผลจุดหยินความเสียหายเป็นภายในอีกเช่นเคย จุดหยินนะฮะ ครั้งนี้เป็นจุดหยิน แล้วก็เน้นค่ากำลังโจมตีเนี่ยจากลมหายใจครับ ของวิชายุทธจักรต่างแดนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นลมหายใจนะ ถ้าเป็นสายวิชากำลังภายในเนี่ย ลมหายใจไม่เยอะนี่ก็ลำบากนะครับ จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ท่าต่อมาฮะ เบ่งบานสดใสได้กี่น้ำ ชื่อท่าก็พิสดารมากนะ เป็นท่าโจมตีกลุ่มนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เป็นท่าล็อกตัวครับ ท่านี้ เป็นท่าเตะไข่นะฮะ จำนวนสามฮิตนะ เวลาเราใช้นะฮะ จะทำให้เป้าหมายเข้าสู่สภาพไข่เจ็บ เพราะเราโดนเตะไข่ไง พลังทำลายของกระบวนท่าทั้งหมดลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกัน หก วินาที ถ้าโดนเตะไข่นะ เพราะงั้นเราท่านชายก็อย่าไปโดนซะนะ ท่านี้เป็นท่าสำหรับสาวๆเขา เดี๋ยวค่อยไปรีวิวเรื่องท่า skill แล้วกันนะ ให้ดูในนี้ไปก่อน <laughs> ก็เป็นท่าที่แรงนะครับ แต่ว่ามีข้อได้เปรียบคือมันช้าครับ ออกกระบวนท่าช้า ถ้าโดนหลุมถึงนี้อาจจะตายได้นะท่านี้ ถ้าใช้แล้วอ่ะ ท่าต่อมาครับ ดอกบานหาง่าย ร่วงหายากนะครับ ลวกร่วงยากหา แม่แต่ละท่านี่พูดยากเกิน ท่านี้ก็ เป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะฮะ ก็ ส่งผลทำให้ เกิดสภาพ ร่วงหายากแก่ศัตรู การโจมตีครั้งหน้าจะถูกหลบหลีก จากนั้นขจัดสภาพ ส่งผลติดต่อกัน ยี่สิบ วินาทีนะครับ คืออะไรอะ ร่วงหายาก หมายถึงว่าเมื่อเราใช้กระบวนท่านี้เราจะได้บัฟหลบหลีกหนึ่งครั้งครับ เมื่อเราโดนโจมตีเนี่ยเราจะหลบมีโอกาสหลบหลีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นบัฟหายไป ทุกครั้งที่เราใช้ท่าดอกบานหาง่ายร่วงยากหาเนี่ยก็จะได้บัฟหลบหนึ่งครั้งนะฮะ เข้าใจอย่างนี้แล้วกันนะ ท่าต่อมาครับผมทั้งรัก ทั้งแค้น ใบไม้ผลินะครับ ท่านี้นะครับ เป็นท่าโจมตีหกครั้งนะครับผม ใช้กำลังภายในค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ แล้วก็ระหว่างใช้เนี่ย ศัตรูที่ไม่ได้ป้องกันเนี่ยจะถูกสตันเป็นเวลาสามวินาทีนะ แล้วก็ทำให้โจมตีล้มในฮิตสุดท้าย และยังอยู่ในร่างเหลืองด้วยขณะที่ใช้อยู่นะครับ อันนี้เป็น skill หมู่ที่ ใช้ป่วนได้ดีเลยทีเดียวสำหรับ เวลาเราต้องการเอาตัวรอดจากคนหลายๆคนนะ ท่าต่อมาครับผม นกน้อยไม่พูดดอกไม้อายครับ ท่านี้เป็นท่าตัดกาดครับ ซึ่งความโดดเด่นของท่าตัดกาดก็คือโจมตีล้มนะ เมื่อตัดกาดโดน และระยะสูงสุดก็ อยู่ที่ ผมไม่เคยทดสอบนะ แต่ว่าไกลมากนะ ระยะสูงสุดเนี่ย อาจจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรเลยทีเดียวนะ ในนี้ไม่ได้บอกไว้ เดี๋ยวเราไปทดสอบกัน ท่าต่อมาครับผม เป็นท่าบัฟนะฮะ หุ้มอัฐิด้วยแพรครับผม เมื่อ มีบัฟนี้นะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสขจัดเวลากับปราณของกระบวนท่าทั้งหมดในชุดวิชา กระบวนการ วิกลับปราณคืออะไร คูลดาวครับ มันคือ cooldown นะ กลับปราณเนี่ย เขาอาจจะใช้คำศัพท์ที่มันดูเป็นกำลังภายในสักนิดหนึ่ง แต่กลับปราณเนี่ยก็คือ cooldown ของ skill นะฮะ แล้วก็หมายถึงการ cooldown ข้ามสายด้วย ข้ามสายชุดวิชา เพราะแต่ละชุดวิชาเนี่ยเราใช้ ข้ามสายกันแล้วเนี่ย จะทำให้ cooldown นานขึ้นนะครับ cooldown ในการใช้ข้ามสาย ก็เป็นการป้องกันผู้เล่นไม่ให้ใช้ skill ที่แบบ ต่อเนื่อง หลายสาย skill นะครับ จะได้ไม่โกงกันนะฮะ มันก็เป็นเรื่อง fair to play อย่างหนึ่งแล้วกันนะ ท่าสุดท้ายครับเป็นท่าสี่ครับผม ฤดูผันเปลี่ยนชลาเยือนนะฮะ ท่านี้ก็ มีทั้งหมดห้าฮิตนะ การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยจะทำให้เป้าหมายเข้าสู่สภาพไข่แตกเช่นกันนะ ลดความเร็วแล้วก็ห้ามวิชาตัวเบาติดต่อกันสี่วินาทีครับ เป็นท่าล็อกตัวนะครับท่านี้ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากท่าตัดการก่อนแล้วกันนะ ชื่อว่านกน้อยไม่พูดดอกไม้ไม่อายครับผม ดูสิว่าระยะ ยี่สิบ เมตรนี่ถึงป่ะ ยี่สิบ เมตรฮะ ถึงไหมไม่ถึงนะ ไม่ถึงนะ ยี่สิบ เมตรนะ สิบห้า สิบห้า ถึงไหม แต่ cooldown นานนะ ด้วยความที่ว่าถ้าตัดการ์ดมันทำให้ล้มไง มันเลย cooldown นาน สิบห้า ไม่ถึงนะ สิบ เมตรแล้วกัน อ่ะ สิบ เมตร สิบ เมตรเนี่ยพอดีเลยครับ ก็ใช้ในระยะ สิบ เมตรเนี่ย สามารถตัดการ์ดโดนสบายๆครับ เวลาตัดการ์ดก็อาจจะทำให้เขาล้มนะฮะ วิธีเล่นก็คือพยายามรักษาระยะครับ รักษาระยะไว้ ตัดการ์ดฮะ ล้มฮะ ทีนี้เป็นท่าเตะไข่ครับ เบ่งบาน เนี่ยครับ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะ มีโอกาสแล้วกัน เรียกว่ามีโอกาส ไข่แตกครับ เนี่ย จะล้มอย่างเงี้ยนานหน่อย ประมาณวิหนึ่งถึงสองวินะครับ ท่าต่อมาฮะ ทั้งรักทั้งแค้นใบไม้ผลินะครับ ท่านี้เป็นท่าโจมตีหมู่ เดี๋ยวขอยังไม่ใช้ ขอใช้เป็นท่าโจมตีเดี่ยวก่อนแล้วกันนะ ดอกบานหาง่าย ร่วงหายากแล้วกัน ท่านี้ ท่ายิงไกลฮะ คูลดาวนานอยู่ เดี๋ยวขอคอมโบก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ติด ร่างหายากแก่ศัตรูนะ มันชอบกาดตอนที่ผมไม่อยากให้กาดทุกทีเลยหมด เจ็บไข่ไปดิ อ่า บัฟตรงนี้ไม่ขึ้นฮะ ท่าต่อไปดอกไม้บานร่วงปลิวทั่วฟ้าครับ ท่านี้ก็เป็นท่ายิงเฉยๆนะ คูดาวไวนะครับ ท่านี้ คูดาวไวนะ ใช้เป็นท่าโจมตียิงไกล เวลาลงดันนี่ก็ใช้ได้นะครับ ท่านี้ เวลาจังหวะที่เราจะต้องอยู่ข้างนอก ไม่เข้าไปอยู่ในวงในเพื่อแทงบอสอย่างเงี้ย ก็ใช้ท่านี้ยิงได้ครับ โอเค ทีนี้มาดูที่อันตินะครับ เป็นท่าล็อกประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาใหม่ ยังไม่เห็นเต็มๆนะ เพราะว่าที่สุดท้ายนี่มันจะกระโดดเหยียบไข่ นี่ฮะ เหยียบไข่ฮะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของท่า ทั้งรักทั้งแค้นใบไม้ผลิแล้วกันที่บอกว่ามันเป็นท่าโจมตีหมู่แล้วร่างเหลือง สามคนนะ นี่ครับ ติดมึนด้วยนะ เนี่ยครับฮิตสุดท้ายจะทำให้ล้ม เป็นท่าที่ค่อนข้างดีครับท่านี้ ตัดการก็ตัดการหมู่นะครับ ล้มหมู่นะ ท่านี้ก็เป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ ล้มฮะ โอเค สำหรับ ชุดวิชานี้นะครับ ก็ไปได้ทั้งสองทางเลยทั้ง พี วี พี ทั้ง War ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าคะแนนโดยภาพรวมแล้ว ผมให้ แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะ ถ้าไม่คิดเรื่องกระบวนท่ามันช้าไปหน่อย ก็ถือว่าเป็นท่าที่เล่นง่ายด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ ช่วยเหลือ support ทางช่องก็สามารถ donate ได้ผ่านเว็บ TipMe ในคลิป ในลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผม ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ